AI กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนห้องเรียนของเราไปเลยนะครับ แต่มันจะเป็นโอกาส หรือว่าเป็นภัยคุกคามกันแน่ นี่น่าจะเป็นคำถามแรก ๆ ที่หลายคนนึกถึงเลยนะครับ พอพูดถึงเรื่อง AI กับการศึกษา ผู้เชี่ยวชาญมองว่ามันไม่ใช่การแทนที่ครับ แต่เป็นการพลิกโฉมที่จะมาเสริมพลังให้กับการสอนมากกว่า โอเค งั้นเรามาดูด้านดีๆ กันก่อนว่า AI จะเข้ามาช่วยนักเรียนกับคุณครูได้ยังไงบ้าง ลองนึกภาพบทเรียนที่มันปรับเนื้อหาได้เองตามความเร็วในการเรียนของนักเรียนแต่ละคนสิครับ มันก็เหมือนมีติวเตอร์ส่วนตัวเลยครับ ที่คอยให้คำแนะนำได้ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ตอนนี้มีเครื่องมือเยอะมากที่ช่วยลดภาระงานเอกสารให้คุณครูทำให้มีเวลาโฟกัสกับการสอนได้เต็มที่ แต่แน่นอนว่าเหรียญย่อมมี 2 ด้านเสมอ มันก็มีความเสี่ยงที่เราต้องระวังเหมือนกัน พอเอา AI เข้ามาใช้เนี่ย มันก็เกิดคำถามตามมาเยอะเลย ทั้งเรื่องความเหมาะสม แล้วก็การใช้งานจริง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือถ้า AI เรียนรู้จากข้อมูลที่มันลำเอียง มันก็จะยิ่งทำให้ปัญหาความเหลื่อมล้ำแย่ลงไปอีก เห็นไหมครับว่าทุกเป้าหมายที่เราอยากได้จาก AI มันมีด้านมืดหรือความเสี่ยงซ่อนอยู่เสมอเลย ทั้งหมดนี้กระทบกับตัวนักเรียนตรงๆเลยครับ ตั้งแต่เรื่องข้อมูลส่วนตัว ไปจนถึงพัฒนาการของเด็ก แล้วปัญหามันไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียนนะครับ อุปสรรคใหญ่สุดๆ เลยก็คือเรื่องการเข้าถึงนี่แหละ ตัวเลขล่าสุดปี 2024 บอกว่าเกือบ 1 ใน 3 ของคนทั้งโลกยังเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตเลยครับ กราฟนี้ยิ่งตอกย้ำเลยครับว่าการเข้าถึงเทคโนโลยีทั่วโลกมันต่างกันขนาดไหน ช่องว่างตรงนี้แหละครับ ที่เสี่ยงจะกลายเป็นความเหลื่อมล้ำทาง AI ที่ทิ้งเด็กๆ กลุ่มเปราะบางไว้ข้างหลัง แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะที่จะดึงข้อดีของ AI มาใช้ โดยที่ลดความเสี่ยงลงให้ได้มากที่สุด คำตอบก็คือ ต้องเอาคนมาเป็นศูนย์กลางครับ โดยเน้นที่การพัฒนาครู ความเท่าเทียม และการมีปฏิสัมพันธ์ เพราะสุดท้ายแล้ว คุณครูนี่แหละครับ คือคนสำคัญที่สุดที่จะนำเทคโนโลยีไปใช้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ หัวใจสำคัญก็คือ AI ควรเป็นผู้ช่วย ไม่ใช่ผู้มาแทนที่ เพื่อเสริมการสอนที่มีความเป็นมนุษย์ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ทุกฝ่ายต้องช่วยกันคิดครับว่าจะทำยังไงให้ AI ช่วยยกระดับการศึกษาสำหรับทุกคนได้จริง ๆ